ต้นอะไรอะ ต้นมะฮอกกานีฮะ ผมดีใจที่คุณรู้เกี่ยวกับหุบเขานะครับ การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ทำให้ stardew valley เป็นสถานที่ที่น่าหลงใหลยังไงล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของผม อยู่กับผม ผมชื่อโจนะ อุ๊ย ทุกคน tomato ผมโตแล้ว แล้วเราก็จะขายไปให้หมดฮะ เราไม่ได้ตอนนี้อยู่แล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมว่าผมเผา copper ไว้สักหน่อยดีกว่า เราต้องได้ใช้ copper อีกแน่นอนเลยอะ เอ้า ได้แค่นี้เหรอ ผมขาดอีกชิ้นเดียวเองอะ อะไรของแหม โอ้โห เก็บ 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 เก็บมาให้หมดฮะ เดี๋ยววางขายรอบเดียวเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะ ผมอยากไปเก็บไอ้ hardwood อะทุกคน ผมอยากอัปเกรดบ้านตัวเองอะ เฮ้ย ผมเก็บ tomato ไม่หมดฮะ อะไรอะ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห กินแล้วตายเลยฮะ เห็ดพิษ อันนี้ก็บัวผุด เอาไว้ดึงดูดแมลงฮะ มีแต่อะไรแปลกๆก็ไม่รู้ น่าจะมาจาก mod หรือมั้งที่เราลงไว้เป็น mod เสริมของเกมนี้อะฮะ โอ้ ไม่เห็นนะ เอ้า อย่า บูบี้เหรอ บูบี้เหรอ นี่ อุ้ย กระต่าย นี่ผมลืมตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด ตรงเนี้ยจำเป็นนะ ขายได้ สลามเยอะจังเลย อู้ เต็มเลย อุ๊ย 11 โมงแล้ว ผมลืมไปหาลีอา แป๊บนึงนะ นี่ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว คุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย ฉันชอบอยู่กับศาสตร์นะ มันช่างใส่ซื่อดีอะ ว่างั้นนะ สัตว์ในฟาร์มก็พิเศษเหมือนกันนะ แต่สัตว์ในฟาร์มเราไม่มีสัตว์เลย มันมีแต่พืชอะ พืชล้วนๆ เฮ้ย มึงไปไหน อย่านะ อย่า เดินข้ามกันไปซะ เลยกันไปซะ ขอบคุณนะ <laughs> ไหนๆเราก็มาทางนี้ เดี๋ยวผมแวะไปชายหาดจากนิดดีกว่า แล้วเราค่อยขึ้นไปหาโรบิน เผื่อโรบินจะได้อัปเกรดบ้านให้เรา ต้องรู้ด้วยว่าไม้โรบินต้องการเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าจะ 450 นะ ไม่คุ้มเลยฮะ <laughs> หาโรบินดีกว่า โรบิน โรบิน เอ้ย อย่า อย่า ไม่ ห้าม โอ้ ขอบคุณฮะ เอ้ย เอ้ย น้องหมา ขอเล่นด้วยหน่อย คุณลูบหัวดัสตี้ไปหลายทีมากๆ ใช่แล้ว เราชอบลูบหัวหมา โว้ได้ของมาขายเพิ่มอีก เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาแวะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมว่านะ ไอ้ตรงเนี้ยผมเหลืออีกช่องเดียว ซึ่งมันต้องใช้อะไรมั่ง ผมจะได้เก็บไว้ มาปลดอันนี้เพราะว่า มันน่าจะเป็นการเก็บแร่ ใช่ด้วย เราต้องหาคอร์สแดง แล้วก็ ฟอสเซนเทรีย กับ เอิร์ธคริสตัล ซึ่งเราได้มาหลายรอบมากเลยนะ แต่ผมก็เอาไปขายเรียบร้อยหมดเลยอะ ผมลืมไปว่ามันต้องการใช้ในการบริจาคที่นี่ด้วย บ้านอะบ่ายสามแล้วเหรอ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะโรบิน โรบิน เดินเร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้ไง โรบิน อย่าพึ่งปิดร้านนะ หุ้ย ทัน หุ้ย หุ้ย ผมอยากรู้การอัปเกรดบ้าน ใช้ไม้ 450 กับเงิน 10,000 นะฮะ แป๊บเดียว บอกเลยแป๊บเดียว เงิน 10,000 นี่ไง เงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือไม้ แป๊บนึงนะ โอ้โห ของขาย สุดยอด ขาย ขาย ขายไป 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 ขายไปให้หมดฮะ อันนี้ก็ขายไป อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เผื่ออนาคตเราอยากปลูก ต้นอะไรอะ ต้นมะฮอก มะฮอกกานีฮะ ชื่อแบบปวดร้าวมาก <laughs> มะฮอกกานี ทีนี้เดี๋ยวผมว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งฮะ เรายังไม่ได้ตัดไม้ออกทั้งหมด ถ้าเป็นฝั่งด้านบนเนี่ย เราตัดออกไปละ ตรงเนี้ยฮะ เราเคลียร์ไปแล้ว แต่ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เคลียร์ฮะ ซึ่งเราจำเป็นต้องไปเคลียร์ แล้วมันก็โคตรกว้าง <laughs> ขอเวลาสักครู่นะครับ พลังงานผมหมดละ ไหวสุดแค่นี้แหละฮะ เอ้ย ไหนๆตรงนี้มันก็มีอีกหนึ่ง ผมก็โบะ โบะ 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 โอเค
The next day.
ไหนเช็คดวงหน่อย เช็คดวงหน่อย วันนี้เหล่าวิญญาณมีความสุขมาก พวกเขาพยายามสุดกำลังเพื่ออวยพรคุณให้โชคดี โห ขนาดนั้นเจียวเลย โอ้โห พริกผมโตอีกแล้ว เฮ้ย คุณบลูเบอร์รี่ผมก็โตอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราแวะไปลงเพาะเห็ดเราด้วยดิ ว้าว ก่อนนี้ขายไปให้หมด ขายไปให้หมดเลย หวังว่าผมจะได้สปริงเกิลใหม่เร็วๆนี้นะ เฮ้ย แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเคลียร์ไม้เพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ไปให้โรบินกัน เราจะได้อัปเกรดบ้านของตัวเองกัน นอนอุดหู้มากับห้องเดี่ยวมานานแล้วฮะ อยากมีห้องครัวกับเขามั่งจะได้ทำอาหาร ถึงแม้ชีวิตจริงจะทำอะไรไม่อร่อยเลยก็เถอะ โอเค เราได้ไม้มา119แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมเอาไม้ออกมาทั้งหมด ผมจะมีอยู่510เอ้ย โอเค เก็บนี้ก่อนครับ เก็บนี้ก่อน โอเค เราไปหาโรบินได้แล้ว แต่ก่อนไปหาโรบิน เดี๋ยวผมว่าเราไปหาลีอาก่อนแป๊บหนึ่ง เวลาหาของป่าเจอตาฉันไวมากนะ เอาไว้สักวันฉันจะทำสลัดผลไม้ดีๆให้เธอนะ ได้เลย ทำมาเลย อยากได้ของกินลงเหมืองพอดี ไหนก็ไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันทุกคน เราจะได้ไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ ผมจะต้องไปหาไอ้ Red Cross เราก็ต้องไปหาเออร์คิสตันอีก แล้วก็ไปหาฟอร์เซนเทียด้วย เราขายตั้ง3ชิ้นเนี่ย เออว่ะ ต้องมาหาโรบินนี่นา ลืมมันจะลงเหมืองเดียวเลยเรา โรบิน บ้าน่ะ โรบินไม่อยู่งั้นน่ะ อะไรกันครับเนี่ยวันนี้โรบินไม่ขายของอ่ะ Let's go Oh my god man สลามก็ตีได้เจ็บปวดมากเลยอ่ะ อุ๊ย ไดมอนด์ ไดมอนด์อ่ะ อุ่นได้2เม็ดเลย โอ้ ชั้นนี้หลบ ดรอปแร่เป็นหลักฮะ อุ้ย ผมได้ของที่ผมต้องการแล้ว อุ้ย สลาม สลาม มา อุ้ย ตัวอะไร เฮ้ย ว่ามันกินพลังอะไรกัน ต้องขึ้นมาด้านบนฮะ แล้วก็ตีจากด้านข้าง โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมออกเหมืองก่อน นี่เราต้องไปหาเออร์คริสตัล แล้วก็ ฟอร์เซนเทรีย ซึ่งผมว่าเราไปหาฟอร์เซนเทรียก่อนดีกว่า I need a frozen tear โอ้ เจอ diamond เฉยเลย อยากได้ frozen tear ไม่ใช่ diamond You know frozen tear น่ะ โอ้ อะไรเนี่ย aquamarine นะ เอ้ย นี่ไง Frozen Tear โอเค ผมได้แล้ว ผมได้แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ผมต้องหา Earth Crystal เส้นทางปรากฏแล้วฮะ จริงๆ ถ้ามันเป็นชั้นลึกๆ ผมว่าน่าจะลำบากนะ แต่ว่าเราผ่านชั้นนี้มาเยอะแล้วไง มันก็เลยไม่ยากสำหรับเราสักเท่าไหร่ ไม่มีฮะ งั้นเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวผมขึ้นเลยฮะ เพราะมัน3 ทุ่มแล้ว แต่ผมกลัวไม่ทันว่ะ เดี๋ยวผมขึ้นดีกว่า ผมกลัวไม่ทันจริงๆ ออกจากเหมืองดิ ว้าย สามทุ่มยี่สิบแล้ว สามทุ่มยี่สิบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวแวะ เอ้ย ไม่ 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 เดี๋ยวค่อยทีหลัง โอเคครับ ที่เหลือเราก็ขาย เอ้ย เดี๋ยวนะ Frozen Tear ผมเก็บไปยัง โอเค เก็บมาแล้วฮะ Diamond Red Quartz Frozen Tear ทีนี้ที่เหลือเราก็ขายไปเลย ขาย ขาย อันนี้ต้องเก็บฮะ อันนี้อะไรอะ บริจาคพิพิธภัณฑ์ได้ โอเค อันนี้ทุบได้ ส่วนอันนี้บริจาคพิพิธภัณฑ์ได้ อันนี้ขายสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน อันนี้ขายหมดเลยฮะ อันนี้เราก็ขาย ขาย อันนี้ขาย อันนี้ก็ขาย ประมาณนี้ ทีนี้ที่เหลือเราก็เก็บให้หมดเลย เก็บ แล้วก็อันนี้เก็บ เก็บ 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 เห็ดเราขายไปด้วย ก้อนหินเราเก็บไว้ ไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะ แต่เก็บไว้ก่อน ทีนี้เรามีโคอยู่เยอะ แป๊บนึงนะ เราก็เผา copper ทิ้งไว้ดีกว่า เดี๋ยวเศษโคนิดหน่อยแล้วก็เก็บไว้ อันนี้ sap ใช่ไหม sap ของป่าเก็บไว้ ส่วนอันนี้เราขายทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใช้ แล้วก็นอน โอ้เย่สปริงเกอร์ผมอัปเกรดแล้ว อุ้ยผมได้ที่ทำชีสมาด้วย แล้วก็ได้ hardwood fence โอเค อุ้ยปลดล็อกระเบิด ระเบิด มันจะมา 5,600 หลังๆรู้สึกว่าเงินเริ่มเฟ้อนะครับเนี่ย เออคริสตัลนี่มันหายากจังเลย ผมเก็บไว้ก็ดีอ่ะ อ๋อไม่เจอ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคไปครบแล้วครบแล้ว ไหนๆแล้วก็มาทางนี้แล้วเราเอาไม้ติดตัวมาด้วยนั้นเดี๋ยวเราก็ แวะอัปเกรดบ้านไปด้วยเลย สวัสดีครับผมอยากอัปเกรดบ้านใช้เงิน 10,000 กับไม้450 ท่อนจัดไปขอบคุณค่ะฉันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะเสร็จภายใน3วันนะ โอเค วันนี้น้ำพุสวยจริงๆ สวัสดี ตัวเราเดินแล้วต้องแอ่นพุงด้วยนะ สวัสดีโจ อากาศดีจริงๆนะคุณว่าไหม คุณรู้หรือไม่น้ำพุนี้มีอายุถึง30 ปีแล้วนะ มันได้รับการบำรุงรักษาจากช่างเทคนิคจาก แกมเพนตันน่ะ ฟาร์มของคุณมีความคืบหน้าบ้างหรือเปล่าผมไม่ได้ไปเยี่ยมตั้งแต่คุณอนุญาตให้ผมไปติดตั้งการทดลองในถ้ำนะซึ่งผมก็ยังคงขอบคุณคุณอยู่นะ ฉันควรพูดอะไรเดีย สร้างอาคารเพิ่มเติมโดยโรบิน ฉันกำลังมองหาสปริงเกอร์หัวฉีดเพื่อฉีดน้ำแบบอัตโนมัติฉันมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มทักษะการต่อสู้และการตกปลาเอาตอนนี้เรากำลังสร้างอาคารเพิ่มเติมโดยโรบินนะ โรบินบอกให้ผมสร้างอะไรสักอย่างใหม่ๆในฟาร์มของคุณผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับคุณนะ ผมดีใจที่คุณได้ดีที่ Stardew Valley การเป็นเจ้าของฟาร์มมีงานที่ต้องทำมากมายและอาจจะมากเกินไปในบางครั้ง พูดคุยกับ stardew valley กันหน่อยไหม คุณรู้หรือไม่ว่าหุบเขาของเราตั้งชื่อมาจากอะไร Stardew ดวงดาวเหรอ เป็นเพราะดวงดาวแล้วกัน ฮ่าฮ่า อย่างน้อยคุณก็พยายามเดาแล้วนะคุณโจ ไม่ใช่เหรอ 1,000 ปีที่ผ่านมาฝนดาวตกขนาดใหญ่ถล่มพื้นที่ของ สาธารณรัฐเฟิร์นกิล แน่นอนว่าตอนนั้นสาธารณรัฐยังไม่เกิดนะ อุกกาบาตมีมากจนเส้นของพวกมันดูเหมือนเส้นใยยืดไปทั่วท้องฟ้าเลยล่ะ อุกกาบาตคล้ายการหยดน้ำเล็กๆเหมือนกับน้ำค้างยามเช้าบนใยแมงมุม ดังนั้นบรรพบุรุษของเราจึงเรียกมันว่าน้ำค้างแห่งดวงดาว เมื่อสาธารณรัฐแฟนกิลก่อตั้งครั้งแรกในเมื่อ 150 ปีที่แล้ว ทุกคนยอมรับแล้วก็ตั้งชื่อหุบเขานี้ว่า stardew เพื่อเป็นเกียรติแก่บรรพบุรุษของพวกเราน่ะนะ คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมพืชของคุณถึงแข็งแรงอยู่เสมอ หรือทำไมพวกมันถึงมีคุณภาพสูงอย่างง่ายดายนั่นน่ะ นั่นเป็นเพราะฝนดาวตก ดินในหุบเขาถึงจะอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง มันมีสารอาหารมากมายเช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะ โอ้โห เฮ้ย วิทยาศาสตร์ใส่กูอีกแล้ว นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุที่เข้มข้นในดินรวมถึงสังกะสี แมงกานีส โบรอน เหล็ก กำมะถัน โคบอลต์ ทองแดง แมกนีเซียม และอื่นๆมากมาย บลาบลาบลา ทุกอย่างเติบโตได้อย่างง่ายดายด้วยดินที่อุดมสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่ชาวไร่จำนวนมากได้กำหนดวิถีชีวิตของพวกเขาใน stardew valley สุดยอดฮะ ประวัติศาสตร์ที่ยาวยาว ไหนๆก็เล่าให้เราฟังแล้ว เราก็พูดดีๆกับเขาสักหน่อยกัน โอ้โห ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้วล่ะ ขอบคุณนะ ผมดีใจที่คุณรู้เกี่ยวกับหุบเขานะครับ การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ทำให้ stardew valley เป็นสถานที่ที่น่าหลงใหลยังไงล่ะ โอ้ ดูเวลาสิ ผมไม่ตั้งใจที่จะรั้งคุณไว้นาน ฉันจะให้คุณกลับไปทำธุระของคุณที่กำลังจะทำอยู่ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคุณโจ เฮียมึงเล่าประวัติศาสตร์ตั้งแต่หน้าแรกกันหน้าสุดท้ายกูฟังเลยไหมล่ะ กูจะนั่งฟังอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ประวัติศาสตร์นี่ยาวยืดเลยอะยืดแบบยืด โอเคครับ เดี๋ยวเราเอา Earth Crystal มาบริจาคกันแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่บริจาคดิ มาหยอด เราจะเรียกที่นี่ว่าเราจะหยอด แต่ถ้าเป็นบริจาคเราจะเรียกที่พิพิธภัณฑ์แล้วกันเนาะ แล้วเราก็อยู่ไหนนะ Earth Crystal ใส่ไป เรียบร้อยฮะ building complete เสร็จแล้วด้วยฮะ อุ้ย ได้โอมิก อะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ อุ้ย น่ารักชิบหายอะ พวกเราคือเหล่าจูนิโมผู้พิทักษ์แห่งป่านี้ โอ้โห เหมือนใหม่อะไรวะครับเนี่ย เอ้ย ถืออะไร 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 เดียว เดียว มันไม่เห็น ถืออะไร เดียว เฮ้ย วิ่งทะลุได้ไงอ่ะ อ๋อตามเราเฉยเลยฮะ อ๋อไม่ได้ตามเรา โอ้ก็ถือดาวเอ้ยบอกกันมาใส่นี้6ดวงเหรอ ว้าว โอ้โหดาวแรกฮะเหลือตั้ง5ดาวเนี่ย ตอนนี้คืออะไรอ่ะ 10,000อ๋อบริจาคเงินเหรอ เอาเป็น 2,500 ไปก่อนนะ อุ๊ยได้เค้ก ใส่อีก 5,000 อุ๊ยได้ปุ๋ยขอบคุณครับโอ้ที่เหลือกูจะใส่ไหวไหมน่ะ 10,000 กับอีก 25,000 ทั้งตัวเหลืออยู่ 5,000 บ้าบอ เงินไม่เฟ้อแล้วจังหวะนี้ จบการวิถีเงินเฟ้อเรา เดี๋ยวเราแวะไปหาคุณครินเอ้ยลุงไม่ใช่นี่มันคุณตาแล้ว เธอเป็นชาวไร่สินะอย่างนั้นก็เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วนะอ้าวลุงพูดงี้ต่อยกับผมเอ้ย ตาพูดงี้ต่อยกับผมด้วย ตาจะบอกผมปลูกผักแล้วผมไม่สุจริตเหรอ สวัสดีครับคุณกรินผมมาเปิดผลึก ว้าวบริจาค โอ้ copper อันเนี้ย ให้โกมา โอ้ ดีกว่าไม่ได้อะไรเหรอฮะ โอเค แม่ของฉันก็เป็นคนขับรถเมล์ไปยังทะเลทรายคาลิโก้นะแต่เมื่อไม่กี่ปีมาก่อนรถมันเสียไปซะแล้วนะท่านนายกรัฐมนตรีเลยบอกว่ากองเงินทุนไม่พอไม่งั้นก็เลยยังซ่อมไม่ได้นะโอ้ได้เลยเดี๋ยวเคลียร์ให้ ไอกองเงินทุนไม่ใช่ปัญหาโดนดูดไปแล้วเมื่อกี้ 7,000 กว่าบาท <laughs> เดี๋ยวเวลาบริจาคของแล้วทุกคน ใส่ diamond ใส่นี่ไปด้วย นี่ก็ใส่ไป นี่ก็ใส่ไป ใส่ไปด้วย ใส่นี่ไปอีกโอเคไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราแวะไปที่ชายหาดกันจักหน่อย โหเงินยังกับราคาเสื้อฮะ499เอ้ย4999เออ อุ๊ยหนอนได้หนังสือใหม่โอ้ไม่ได้เอาผิดช่องเอ้าเลย โอ้โหหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เก็บอุ้ยได้ double อู้ได้สีทองมาด้วยฮะ เอ้ยหวัดดีนะเชฟคุยกันหน่อย โจคุณดูมึนๆนะ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนทำให้คุณเวียนหัวไม่ได้เวียนหัวเลยสบายใจมากตอนนี้ลื่นลมลื่นลม ใครเนี่ย ถ้าฉันว่างก็จะไปช่วยงานที่ฟาร์มนะโอ้ได้เลยครับมาเลย แต่กัสจะอารมณ์เสียถ้าฉันไปทำงานที่อื่นนะเรียบร้อยเอมิลี่เธอโดนกัสจีบแล้วล่ะเชื่อเรา กัสจ้องจะเล่นเธออยู่นะรู้หรือไม่ สวัสดีครับคุณกัส ผมอยากจะซื้อสลัดเก็บไหมสัก4ขอบคุณครับไปละ เอ้ยผมยังไม่ได้ไปคุยกับลีอาเลยกี่หัวใจแล้วเนี่ยเอ้ยอีกหัวใจเดียวเองขอคุยกับลีอาหน่อย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โบกมืออะ โอ้โจเธอทำฉันตกใจนะ แล้วทำอะไรอ่ะ เห็นผลไม้บนต้นไม้นั้นไหมมันดูน่าอร่อยใช่ไหมล่ะ แต่ฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ อ๋อ ได้เลย เฮ้ยเจ๊เจ๊ <laughs> อ้าว อีกอบใจจ้ะ ถึงยัง โอเคได้มาแล้ว โอ้ยจะปล่อยอย่างนั้นเลยเหรอ เธอแข็งแรงกว่าที่ฉันเห็นนะเนี่ยไม่แข็งแรงได้ไงวันๆแต่อยู่ในเหมืองอยู่ในสวน อันนี้ลองชิมสักชิ้นไหม โอ้ขอบคุณนะโอ้โหมึงเอามาทั้งลูกเลยเหรอ เรียบร้อยฮะโรแมนติก <laughs> เธอรู้ไหมฉันเพิ่งนึกอะไรได้ล่ะถึงแม้ชีวิตศิลปินของฉันจะล้มเหลวแต่ฉันก็ยังมีเพื่อนที่คอยฉุดดึงฉันขึ้นมาจากความผิดหวังพวกนั้นน่ะนะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ล้มเหลวนะ เฮ้ย เฮ้ยบ้านะเดี๋ยว ตามไปกันครับตามไปกันตามไปกันคุยหน่อยขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ก่อนหน้านี้นะ ได้เลยฮะเต็มใจเต็มใจ พลังงานเราเหลือเยอะมากเลยนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปหา hardwood กันเถอะนี้ น้องขอเวลาเก็บสลามแล้วก็เก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวที่นี่เราก็เข้าบ้านก่อนไปบ้านก่อนมัน โอ้ สองทุ่มครึ่งแล้วเหรอ ไวจังเลย ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะฮะ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าและคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เบลอ ก็โอแหละ